เที่ยงแล้วแม่นบ่
ดูมา เอาพี่น้อง
ต้มไก่
ต้มไก่ ทนงค์ channel มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินต้มไก่
นี่แจ่ว แจ่วยายนง
แจ่วขม พี่น้อง เอากินกับยายมื้อนี้ โอ้ เอา สวัสดีครับ ทนงค์ channel มาอีกแล้ว ต้มไก่ใส่ยาดีพี่น้องเอ้ย
ใส่อยู่บ่
ใส่แล้วเนาะ
เจ้
แนวแซ่บไหม เออ มันฮ้อน มันเอา ฝนตกเด้พี่น้อง มื้อเช้านี่ตก เพิ่งตกเช้าว่าหั่น
ว่าแต่กากองข้าวกองบักใหญ่
โอ้ เอามีซ้อนบ่นี่
มี
โอ้ มันเทิงบวง
ใส่สดบ่เนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวฮ้อนๆ พุ้นน่ะ ตายทวนๆ อยู่
โอ้ย
มื้อนี้กินสองตายาย มื้อนี้หลานไปโรงเรียน
ไปส่งหลานพี่น้อง ตื่นขึ้นก็
ฝนก็ตก หัวจะแดด
เดี๋ยวนู่นนี่นั่นกับลูกกับหลานเนาะพี่น้อง พอบ่เหงา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มไก่
ยามเว้ายากก็ยาก
โอ้ย ธรรมดาน่ะเนาะ เด็กน้อย คือผู้ใหญ่ แต่ผู้ใหญ่ก็หาเทื่อก็เว้ายาก
แจ่วบีดิพี่น้อง โอ้ย แซ่บเนี่ย
เอา เขาบ่ได้เอาบีออก เจ้าได้บีใส่
โอ้ย บีสำเร็จ บ่บีงัวน่ะ ของแท้น่ะ
ต้มไก่เอาบีงัว ลืมออกเจ้า เชื่อบ่ล่ะ บ่ได้บักเขือเล่นใส่เนาะ ร้านค้าก็บ่มีพี่น้อง มันแพงหลาย เขือเล่นก็แพง มะนาวก็แพง
อ่ะ พี่น้องเอฟซี มากินนำกันเฮา
มาเลย กินต้มไก่นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่านก็ไปเยี่ยมผู้เฒ่า บ่มีแฮงทั้งหมู่ 10
นี่ตับไก่
จกใส่หั่นนะ จกใส่ฝามัน
เจ้าบ่ ใส่จานเนาะ
อ๋อ
กินบ่ได้ประเด็น อะไรประเด็น
แซ่บแฮง เอ้า ผู้ใดมาอยู่นี่บัดนี้
เอาอุ่น
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
มันหนาวเนาะ มันหนาวฝนมันเลยเย็นไว แซ่บปะ
ว้า
สมปะ
สมแล้ว
เอ๊ะ
บ่วางซ้อนดอกพี่น้อง ของดี ใส่ของดี
ถ้าอยู่ที่ซ้อนแล้วบ่วาง
พี่น้องเอฟซีมากินนำเด้อ
แซ่บแล้ว โดนกินเทื่อนึงพี่น้อง ติดยาดีแล้วมัน
โอ้
แดดก็สลัวสลัว
มื้อเช้าบ่ได้ใส่บาตรพี่น้อง ฝนตกค่ำ
ฝนตก มาแต่ฝนกระดาษ ว่าสิฝนก็ตกอีหลี ว่าต้นโดนจนว่าเปียเนาะ
โอ้ สุดยอด
พี่น้อง เปียดี ต้มไก่ แซ่บ ฝนเช้าตกเย็นเข้าเย็นเข้ากัน ใส่ส้มป่อยอย่างดีพี่น้อง ส้มป่อยปลูกไว้หน้าบ้าน
ไก่
ไก่ต้ม ไก่ต้มปลา
แม่สาว
แขกไปไทยมากับมาขอส้มป่อย ต้มไก่ ต้มปลา ฝนตกจั่งซี้ปลากระแยงน้อยเนาะ มันสิบ่อนหยาบน้ำห้วยตอน กินลมหนาวๆ ไป
ซ้อนน้อยโพดพี่น้อง
อ๋อ คือบอกทัพพีมา
ลืม <laughs> จดกอกเบิดแล้ว
ทัพพี เอาทัพพีมาสดเลย
โอ้ย บ่เต็มที่นะ ซ้อนน้อยละก็เลยต้องสั่งพิเศษบ่บ่วง
ว่ามันอันว่าเอาทัพพีมาจ้ะ หัวรุ่น สดเลยบัดนี้ พี่น้องเพิ่นก็สิว่าทนงค์ channel เป็นบ้าบ่ ซ้อนบ่อึดนี่ ปากคือน้อยๆ หนึ่งมาสิสดทัพพีเพิ่นสิว่า
สะใจ
มืดก็มาแล้วพี่น้อง ฝนสิตกอีกคือใดบุ
ต้มไก่
ต้มไก่ยามมื้อเช้า
แจ่วขม
เช้ามาแล้วแข้วบ่ดีพี่น้องเอ้ย แข้วบ่มี กินหยังก็ยาก ก็คือยังหนุ่มยังแน่น ตะกี้ว่าซั่น กินหยังก็บ่ได้จ่ม ปลาตัวน้อยๆ บ่มีฮอดก้างอื่นเลย ซุมื้อนี้ก้างน้อยๆ เนี่ยก็คาคอ อิหยังนี่พ่อ
ซ่า
ส้มป่อย ใส่ผลทางการมัน
กินพี่น้อง
มันก็จัดเอา ต้มไก่
หัวนกเขาล้าน แซ่บครับ
บ่ว่างเลยบ่ซ้อน ย่านหมูยาก นั่งบ่ละเขา
โอ้
ต้มไก่ฮ้อนๆ ข้าวฮ้อนๆ เนาะ พุ่นน่ะพี่น้องค่ะ ยายนงลาวมีแข้วลาวยำได้อยู่ แต่ยายบ่มีแข้ว เอาต้มไก่จั่งใดคือบ่มีไส้มัน เจ้ากินเบิดแล้วบ่
บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลยไส้อยู่
โอ้
แซ่บพี่น้องเอ้ย กินสองคนเฮ็ดแกงได้ตากับยาย เสียงนกฮ้องสวดสวด ฝนตกนกฮ้อง
แล้วมันตกเป็นบริเวณกว้างเนาะ ภาคอีสานเฮานี่ โอ้ย อาหารจากธรรมชาติบัดนี้
ผักหวานดอกกระเจียว บ้านเฮาบ่มีหรอก
ไข่มดแดง
บ่มีโคก
จักจั่น
ดงแปน ดงสีชมพู ดงแปน ที่จักจั่นก็หลาย ซุมื้อนี้บ่มีนะพี่น้อง จักจั่นเขาเจ้าก็ไปไต่ตั้งแต่มันออกมาจากฮูพุ้น
บ้านอีหยังจังหวัดอุดร เขาเจ้ามีตลาดกลางโคกเนาะ โนนทัน มันบ้านหยัง
โนนทัน ทางขึ้นหนองบัวลำภู
โอ้ย
หลาย ขามหวานก็หลาย
เนี่ยจากเราพี่น้อง
หลาย บ่อึดทั้ง
มันฝนตกมาเนี่ย อึ่งกับปานนั้น
ทั้งอึ่ง ทั้งเขียด ทั้งกบ บ้านเฮาจักหน่อยนี่ เขาเจ้าหว่านข้าวนี่ก็ลงไฮ่นากันบ่ได้ เหยียบข้าวเหยียบน้ำเพิ่น มันก็ซื้อล่ะพี่น้องเอ้ย กบเขียดก็ได้ ไปหาบ่ได้ ลงไฮ่ลงนาเพิ่นก็บ่ได้ซุมื้อนี้
กินแซ่บก็กินบ่ได้แล้วอะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ เพราะว่าทนงค์ channel บ่กินเหล้า 10 กว่าปีแล้ว ไป 20 ปีแล้ว อิ่มก็อิ่มแบบธรรมชาติ แต่กี้นะ โอ้ย
ต้มไก่หม้อหนึ่งก็กินเบิด ซุมื้อนี้ต้มน้อยๆ ก็กินบ่เบิด แข้วก็บ่ดีแน่ เฒ่ามาแน่ แก่คิงมาแน่ก็กินได้น้อยๆ พี่น้องเอ้ย กินไปแน่มาละไปแล้วก็เซาละ อิ่มละ
ต้องเสร็จเหีย พี่น้องเอฟซีสิว่า โอ๊ย ทนงค์ channel มันเป็นจั่งซั้นก็สิว่าเด้เนาะ
คนเหี่ยหลาย กินแข้วก็เหี่ยออก
แล้วจีย่างไปไฮ่ไปนา แล้วยังหนุ่ม แม่ฮ้อน ไปฮ้อนนา แก้เสื้อออก
ออกมาหน่อย
เอามาปั้นซะก่อน ปั้นน้ำโจ๊กตากไว้ซะก่อน โอ้
มีเหี่ยไม่แห้ง
บ่รู้ว่าเป็นจั่งใด
ซุมื้อนี้เหี่ยกันหน่อยๆ เหี่ยดี
พี่น้อง เบิ่งเวลาก่อนบ่ นั่น เอ้า ถึงเวลาลาพี่ลาน้องแล้วบัดนี้ ยังเยอะแยะพี่น้องเอ้ย เอาไว้คาบแลงคาบเที่ยง เอา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบปะกันคลิปใหม่
ต้มไก่ <laughs> ต้มไก่แซ่บ